วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
เรามาที่โรงพยาบาลสงฆ์ครับ
เรามาทำอะไรกันเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเราหวัดดีผู้ชมก่อนไหมสวัสดีค่ะ
อ๋อ วันนี้นะคะ สีเหลือง
ร้อยแดงมา เรามาทำ CSR นะครับที่ชื่อว่าสีเหลือง
ไม่ลืมใคร
เรามาบริจาคอะไรคะ
วันนี้เราไปจ่ายตอนนี้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะวันนี้
วัดความดันนะคะจำนวน 17 เครื่องนะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็เหมือนเอาไปให้ท่านไว้ใช้ประจำตัวค่ะ เวลาท่านมีอาการวิงเวียนศีรษะความดันไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยจะเอาเครื่องนี้มาสามารถตรวจเช็คตัวเองได้เลย
ไปไหนกันคะสีเหลือง
ไปปลูกป่าค่ะที่
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
แม่น้ำ5 4 3เอาใหม่ค่ะ
ไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีค่ะ
One eternity later.
พี่บีเราอยู่ไหนกัน
เราอยู่ไหนคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เราอยู่ราชบุรี
เรามาทำอะไรเมื่อกี้เราอยู่วัดไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่วัดพี่บีเราไปโรงพยาบาลส่งมาเราไปบริจาคของมา
เห็นพระเต็มเลย
ใช่
สติ
เป็นโรงพยาบาลส่งไง แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่บี
เราอยู่หน่วยพิทักษ์ป่าหนองยาวค่ะ จังหวัดราชบุรี
ผมก็ยังยืนยันนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราจัดประชุมสีเหลืองเนี่ยว่าปลูกป่าน่าจะเป็นตัวที่ น่าจะยั่งยืนที่สุด เพราะว่า จริงๆต้นไม้เนี่ยมันอยู่กับเราไปเป็น10เป็นร้อยปีครับแล้วมันก็ทำอะไรที่เราไม่ได้เห็นผลของมัน แต่ว่าลูกหลานของเราสามารถใช้ผลของมันได้ต่อไปในอนาคตและอันนี้ไม่ใช่ลูกหลานของเราอย่างเดียวด้วยนะครับ ก็เป็น ลูกหลานของธรรมชาติด้วย
นะครับเอาไปยิงน้ำไม่มีฝนไม่มีอะไรต่างมันยังคงอยู่เหมือนเดิมเข้านะครับแล้วมันจะค่อยๆงอกขึ้นมา หมายความว่าเมล็ดพันธุ์มันเหมือนกับมันบอกตัวเองว่าพร้อมจะงอกแล้วข้อมูลพบว่า 7-80% เมื่อเราปลูกด้วยแบบนี้ครับประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าเผื่อเรากล้าไปปลูกที่ผ่านมาปัญหาของกล้าไม้คือปลูกแล้วต้องรดน้ำอีก3 เดือน
ให้นกเข้าแต่ไม้ตัวเนี้ยผมขอให้เจาะข้างล่างนะครับเพราะว่าเวลานกเข้าปุ๊บมันจะค่อยๆกระโดดเข้าไป นะครับไม่งั้นไม้มันจะเข้าไปเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปติดในป่ากัน อุปกรณ์มานี้เราก็จะมีไอเนี้ยหลังคาให้ตรงนี้นะครับ หลังคาให้ แล้วก็มีตัวนี้ ส่วนเจาะนี่เราจะมีเลื่อยให้ แล้วก็มีมีด มีอุปกรณ์ มีค้อน เราก็ช่วยกันนะครับ
พิธีกรทำหน้าที่หน่อย <laughs> ปิด